はい、皆さんこんにちは、私はサンデーสวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึง limited task จากกิจกรรมในช่วงนี้นะครับ ก็จะมีตั้งแต่กิจกรรมที่เป็นการเขาดาวภูมิภาคใหม่ที่กำลังจะมาถึง แล้วก็จะเป็นกิจกรรมที่แบบเป็นการต้อนรับเรื่องเกี่ยวกับ Level 45 ซึ่งเป็น limit ใหม่ แล้วก็การอัปเดตไฮไลท์อันใหม่ของฝั่ง Retem กันด้วยนะครับ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลย ก็เริ่มจากเปิดหน้าเมนูหน้าต่าง task หรือก็คืองานขึ้นมานะครับ แล้วก็มาดูที่หัวข้อ Limited นะ แล้วก็ทีนี้นะครับ มันจะมีเซตงานที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมพวกนี้อยู่ด้วย ซึ่งก็จะขอเริ่มจากเซตแรกที่เป็น 7 งานข้างบนนี้ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งเนี่ยจะเป็นเซตงานเกี่ยวกับเขาดาวต้อนรับภูมิภาคใหม่นะ ก็เริ่มจากงานตัวแรกนะครับ งานตัวแรกนะครับจะมีเงื่อนไขที่ให้เราทำการตีบวกนะครับ ซึ่งจะเป็นอาวุธหรือชุดเกราะก็ได้ แต่ว่าต้องเป็น Rarity ระดับ 5 ดาว แล้วก็ทำการตีบวกให้ถึง 50 ให้ได้ทั้งหมด 3 ชิ้นด้วยกันนะครับ อันนี้คือเงื่อนไขของงานตัวแรกนะว่าเป็นอาวุธชุดเกราะก็ได้ตัวไหนก็ได้นะครับ แต่ขอให้เป็น Rarity ระดับ 5 ดาว แล้วก็ตีบวกให้ถึง 50 ทั้งหมด 3 ชิ้นก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับ แล้วก็ถัดมางานที่ 2 3 แล้วก็ 4 นะครับ อันนี้ขออธิบายรวดเดียวนะ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็น 3 งานที่ให้เราทำการตีบวกตัวอาวุธซีรีส์ที่ได้มีการระบุเอาไว้นะครับ ให้ถึงบวก 40 ให้ได้ทั้งหมด 1 ชิ้นด้วยกันนะ ซึ่งเนี่ยก็คือจะมี 3 งานก็คือเป็น 3 ชิ้นนะครับ ก็จะมีเป็นซีรีส์คุคุโรเซอาโตซีรีส์เกรติกาแล้วก็ซีรีส์ซังคุเอมุหรือก็คือซินเควียมนั่นเองนะครับ ซึ่งสองอันล่างเนี่ยที่เป็นซีรีส์เกติกากับซินเควียมนะครับ มันเป็นอาวุธที่มีมาก่อนอันนี้นานแล้ว แล้วก็อันแรกเนี่ยมันจะเป็นอาวุธอันใหม่ที่มีการอัปเดตเข้ามานะครับ กับตัวซีรีส์คุคุโรเซอาโตก็จะเป็นชิ้นแบบนี้ นี่คือตัวอย่างของตัวอาวุธซีรีส์ใหม่นะครับ ซึ่งมันจะเป็นอาวุธ Rarity ระดับ 5 ดาว แล้วก็จะ drop จาก monster ประเภทโดโรสุหรือก็คือ monster ประเภทดอที่มีเลเวลตั้งแต่ 31 ขึ้นไปนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นการ drop อยู่กับ monster ที่เป็นแต่ละตัวกันเลยนะ คืออย่างเช่นตัวนี้เนี่ยก็จะ drop ปืนนะ ตัวนี้ drop ดาบนะ ตัวนี้ drop ล็อตนะ ก็คือจะมีการแยกชนิดกันไปเลยนั่นเองนะครับ ก็สามารถไปหาฟาร์มหรือว่าหาซื้อมาก็ได้ แล้วก็จากนั้นเนี่ยทำการตีบวกให้ถึงบวก 40 ก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เอาตามตรงก็คือไปหาซื้อก็น่าจะง่ายสุดแล้วสำหรับคนที่แบบว่าต้องการจะทำให้งานผ่านๆได้ แต่ถ้าใครที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเอาชิ้นนั้นนะมาทำการตีบวกถึง 40 ก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ โอเค ถัดมางานที่ 5 งานที่ 5 นะครับ จะเป็นงานที่ให้เราทำการตีตัว item container ก็คือกล่องคอนเทนเนอร์สีแดงนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นกล่องคอนเทนเนอร์สีแดงที่อยู่ในเขตของรีเทมเขตทะเลทรายทั้งหมด 65 กล่องด้วยกันนะครับ ซึ่งความจริงในฝั่งทะเลทรายเนี่ยมีเป็น100กล่องเลยนะ แล้วก็ถามว่าใครที่เคยตีมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็เกินจำนวนนี้ไปแล้วเนี่ยเข้าเกมมาปุ๊บมันก็จะผ่านทันทีเลยนะครับสำหรับงานที่ 5 ที่ให้ตีกล่องคอนเทนเนอร์สีแดงนะ แล้วก็ถัดมา งานที่ 6 กับงานที่ 7 นะครับ 2 งานนี้จะมีเงื่อนไขเหมือนกันนะ ก็คือจะให้เราทำแต้ม Battle Power ให้ถึงเกณฑ์ให้ได้นะครับ ซึ่งก็จะมี 1,800 แต้มกับ 1,900 แต้มนั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยใครที่มีการแบบเก็บได้ว่าตันตั้งแต่ตอนแรกแล้ว มีการทำอาวุธทำชุดเกราะดีๆเนี่ยก็คือผ่านเงื่อนไขได้แบบสบายๆกันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเงื่อนไขของงานที่ 6 กับ 7 นะครับนี่คือเงื่อนไขทั้งหมดของตัวงานจากกิจกรรมเขาดาวนั่นเองนะครับ ซึ่งของรางวัลนั้นจะเหมือนกันทุกงานเลยนะครับ ก็คือจะประกอบไปด้วยเงิน 50,000 เอ็นเมเซนต้า EXP 50,000 EXP แล้วก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับ มันจะเป็นไอเทมที่มีชื่อว่าคูวาริสุ Expedition Prep Ticket นะครับ มันเป็นไอเทม Material นะซึ่งไอเทมชิ้นนี้นะครับ มันคือไอเทมที่ใช้สำหรับในการแลกของที่กำลังจะอัปเดตเข้ามานะครับ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยยังไม่มีนะ คือในตอนนี้นะครับมันเป็นไอเทมที่ให้เราทำการเก็บเอาไว้ก่อน แล้วก็ถ้าหากว่ามีการอัปเดตเข้ามาแล้วก็สามารถเอาไอเทมตัวนี้เนี่ยไปใช้ในการแลกของได้นั่นเองนะครับนี่คือรายละเอียดของไอเทมตัวนี้นะ แล้วก็ทีนี้นะครับงานเซตนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นงานที่เราสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนนี้ แล้วก็ยาวไปจนถึงวันที่ 8 มิถุนายน 2022 กันเลยนะครับ หรือก็คือมีเวลาให้ทำเนี่ยถึง 2 เดือนกันเลยนะ แล้วก็ถ้าหากว่าให้เดาเนี่ยในวันที่ 8 มิถุนายนนะครับ ก็คือวันที่มีการอัปเดตภูมิภาคเขตหิมะนั่นเองนะครับ ก็คือภูมิภาคคูวาริสุ และนั่นก็เป็นตัวอย่างของภูมิภาคใหม่เขตหิมะคูวาริสุที่กำลังจะอัปเดตเข้ามาในเดือนมิถุนายน 2022 นั่นเองนะครับทีนี้เราไปดูเซตงานต่อไปกันดีกว่านะครับ ก็คือจะเป็นเซตงานกลุ่มข้างล่างที่เกี่ยวข้องกับการต้อนรับเลเวลอันใหม่ก็คือเลเวล 45 ใช่ไหมซึ่งจะมีส่วนเกี่ยวกับตัว Level Up แล้วก็ตัว Main Task อยู่ด้วยนะครับ ก็ขอเริ่มจาก Level Up ก่อนกันละกันนะ ซึ่งตัว Level Up นะครับ มันจะมีอยู่ 4 งานก็คืองานที่ 1 2 3 4 ซึ่งอันนี้เนี่ยเงื่อนไขเข้าใจง่ายๆเลยครับ ก็แค่ขอให้คลาสใดคลาสหนึ่งใน ID ของเราเนี่ยเป็น Level 10 20 30 แล้วก็ 40 ตามลำดับนะครับ ก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้ว ส่วนของรางวัลนะครับ งานตัวแรกจะได้รับเรื่องเกี่ยวกับไอเทมตามนี้ก็คือจะเป็นตัวแรกนะครับ ก็จะประกอบไปด้วย Monotype 40 อัน Dualomite 40 อัน แล้วก็ Titanite อีก 40 อันนะครับ อันนี้เป็นของรางวัลจากงานแรกนะถัดมางานที่ 2 ก็จะรับเรื่องของแร่เหมือนกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยโฟลอนช้างกับเททาไซอย่างละ 40 อัน ถัดมางานที่ 3 งานที่ 3 นะครับ เราจะได้รับเรื่องเกี่ยวกับ Float Scale 10 อัน แล้วก็ NXQ อีก 1 อันนะครับ แล้วก็สุดท้ายอันที่ 4 ก็คือจะเป็นงานที่เราจะรับของรางวัลเป็น Accessory ชิ้นนี้นะครับ มันจะเป็นซากุระซาคุรุก็คือเป็นซากุระไซเคิลก็คือเหมือนกับเป็นกำไลข้อมือซากุระนั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ Accessory ที่จะได้มา 1 ชิ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็เซตถัดมา เซตงานถัดมานะครับก็จะเป็นเซตงานเกี่ยวกับ main task ทั้งหมด 5 ตัวด้วยกันนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเงื่อนไขที่ให้เราไปเล่น story หรือก็คือเป็นเนื้อเรื่องหลักของตัวเกมนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อเรื่องในบทที่ 2 ก็คือเนื้อเรื่องในฝั่งเขตทะเลทรายดีเทมนั่นเองนะครับซึ่งก็จะมีตั้งแต่ตอนต้นเข้าเขตทะเลทรายแล้วก็ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆจนถึงตอนช่วงสุดท้ายนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าหากว่าได้ผ่านมาแล้วก็จะผ่านเงื่อนไขแบบทันทีเลยนะครับส่วนของรางวัลก็จะประกอบไปด้วยงานที่ 1 2 3 นะครับของรางวัลจะเหมือนกันเลยนะก็คือจะเป็น EXP 50,000 EXP แล้วก็บัตร SG 10 SG 1 ใบต่อ 1 งานนะครับก็คือได้มา 3 ใบนะแล้วก็ถัดมางานที่ 4 กับ 5 งานที่ 4 กับ 5 นะครับของรางวัลจะเป็น EXP 100,000 EXP ทั้ง 2 ตัวเลยแล้วก็ได้รับบัตร SG 10 SG อีก 1 ใบด้วยนะครับหมายความว่าโดยรวมเนี่ยเราจะได้รับบัตร SG มาถึง 5 ใบแล้วก็ EXP ประมาณสัก250,000 นั่นเองนะครับอันนี้คือเซตงานที่เกี่ยวกับการอัปเดตเลเวลอันใหม่ก็คือเลเวล45 นะครับแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเซตงานที่เกี่ยวข้องกับตัวอัปเดตของฝั่ง Retem ก็คือเป็น high rank อันใหม่นั่นเองนะครับก็คือจะมีตอนมันมีทั้งหมด 4 งานนะแต่ตอนเนี้ยมันมาแค่ 3 งานก่อนนะครับก็เริ่มจากงานตัวแรกนะครับจะเป็นงานที่ให้เราไปกำจัด monster ที่อยู่ในฝั่งของ Retem นะครับตัวไหนเลเวลไหนก็ได้เลยนะขอแค่กำจัดมาให้ครบทั้งหมด300ตัวก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วนะครับส่วนของรางวัลก็จะเป็นเงิน 100,000 เอ็นเมเซนต้าแล้วก็ 50,000 EXP นะครับ แล้วก็ถัดมางานที่ 2 งานที่2นะครับจะให้เราไปกำจัดบอสที่อยู่ในเขตของรีเทมเขตทะเลทรายนะครับซึ่งก็จะเป็นตัวไหนเลเวลไหนก็ได้เหมือนกันนะแต่นี้เนี่ยให้กำจัดมาแค่20ตัวก็พอแล้วนะครับของรางวัลก็เหมือนกันด้วยนะก็คือจะเป็นเงิน 100,000 เอ็นเมเซนต้าแล้วก็ 50,000 EXP นะครับแล้วก็สุดท้ายงานที่3ตอนนี้ก็คือจะเป็นงานที่ให้เราไปลง high rank อันใหม่ของฝั่งรีเทมนะครับซึ่งอันแรกนี้เนี่ยก็คือจะเป็นงานที่ให้เราไปตีอาร์มอเซอร์ rank 3ของตัวรีเทมูเอโลโนซะหรือก็คือทางฝั่งซ้ายนั่นเองนะครับทั้งหมด300ตัวก็ถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขกันแล้วส่วนของรางวัลนะครับก็จะเป็นไอเทมชิ้นนี้เลยก็คือตัว Arm Refinder นั่นเองนะครับทั้งหมด1อันด้วยกันนะแล้วก็ความจริงจะมีอีก1ตัวด้วยก็คือจะเป็นเงื่อนไขที่ให้เราไปลงเรื่องเกี่ยวกับตัว m a q u a d o Caso หรือก็คือ m a q u a d o Lower Level นั่นเองนะครับซึ่งจะเป็นแบบ rank 3นะแล้วก็ให้เรากำจัด monster ในโซนนั้นเนี่ยทั้งหมด300ตัวก็คือเป็นเงื่อนไขเหมือนกับอันนี้เลยนะครับเพียงแต่ว่ามันจะเป็นคนละฝั่งนะฝั่งซ้ายเนี่ยก็คือจะเป็นฝั่งด้านตรงนี้อีกอันนึงก็คือจะเป็นฝั่งขวาที่เป็นตัว m a q u a d o Lower Level นั่นเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยของรางวัลก็จะเหมือนกันด้วยก็คือจะเป็นตัว Arm Refinder 1 อันนะครับแล้วก็เซตงานหลังนะครับตั้งแต่ Level Up ลงไปเลยเนี่ยมันจะเป็นเซตงานที่เราสามารถทำได้ตั้งแต่ตอนนี้ไปจนถึงวันที่ 27 เมษายน 2022 นะครับหรือก็คือมีเวลาให้ทำทั้งหมด 4 สัปดาห์ด้วยกันนะแล้วก็เดี๋ยวงานอันสุดท้ายก็เดี๋ยวจะมีการอัปเดตมาอีกทีหนึ่งในวันที่ 13 เมษายน 2022 นะครับแล้วก็งานเซตนี้ทั้งหมดเลยนะครับตั้งแต่งานเขาดาวภูมิภาคใหม่แล้วก็รวมไปถึง Level Up อะไรพวกนี้ด้วยมันจะเป็นเซตงานที่เราทำได้แค่ครั้งเดียวต่อ1 ID นะครับก็คือจะไม่สามารถทำซ้ำที่ตัวละครตัวอื่นได้แล้วก็เดี๋ยวในประมาณสักกลางๆเดือนก็คือประมาณสักวันที่ 20 เมษายนนะครับก็จะมีการอัปเดตเรื่องเกี่ยวกับตัว quest อันใหม่ด้วยแล้วก็จะมีเด็ดแท้ที่เกี่ยวกับตัว quest อันนั้นด้วยเช่นกันนะครับซึ่งถ้าหากว่ามีการอัปเดตเข้ามาแล้วเดี๋ยวก็จะมาทำคลิปแบบนี้บอกข้อมูลกันเหมือนเดิมก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน